สวัสดีครับเราก็มาถึงมูลนิธิเด็กกุศลกุศลจังหวัดตรังแล้วนะครับ สวัสดีครับมาดูว่าอยู่จีนนะครับเออ อยู่ตรังนะครับ
ไม่เป่าไม่เป่า
ทำไงวะ
ติดเอา โอ้ยคิวติดมันแล้วมั้ย
อธิษฐานเนี่ย สวัสดีอธิษฐานเนี่ยให้ได้ไปฝึกงานเป็นนายกเนี่ยคิดว่าในไม่ไม่ คิดว่าสิได้สอบปัจจุบัน สมีแล้วว่าเรื่องนี้ก็ไว้ทีหลังไว้ก่อนต้องทำงานพร้อมกัน
ตามการเซ็ต
สามการบ่แม่ เฮงเฮงเฮง ตามที่ขอมาแล้วเด้อ สวัสดีครับ
ก็ไปไปเดินไปไป เอาไปวางซ้ำดอก ไม่เอา
เราเราไว้แต่เราแล้ว สวัสดีครับมาดูเราเติมน้ำมันนะ
ตรงนี้ด้วย เพื่อนเขาว่า เอาไปเติมตรงนั้นเอาไปข้างหลัง
ครับการเติมน้ำมันนะครับ
โอ้ยน้ำมันให้
ว่า
สิ่งไหนไม่ดีขอให้มันออกไปให้มีสติมีปัญญาดีๆอย่าให้มีมัน ให้สติปัญญาให้กลับมาสิ่งไหนไม่ดีก็ขอให้ออกไปออกไป อย่างเลย
ติดเลยอ่ะ
แต่เลยนะข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ศาสนาพุทธก็มีนะครับ
ใบที่สามสิบเก้า ใบเสี่ยงทายมูลนิธิกุศลสถาน ตรัง สามสิบเก้า เหมือนเดินเรือให้ได้ผล ต้องมุ่งสู่ตะวันตกเฉียงใต้จะดีเลิศ แต่เกรงมุ่งสู่ตะวันออกทั้งทรัพย์สินและเงินทองจะไหลมาทั้งนี้โดยพลังของเจ้าเอย ดอนแชนเด้วอลลี่ดงเก้โด สาม ตองมุ่งสู่ ต้อง ออกไปได้ดี ทราบ ม้วนไปที่เรือ พระพุทธเจ้า ไกชิฟ้า บังคับ ที่มาเซาลิวจี เทียบกับ พระเจ้า ไม่ไป แปลก อ่อนเพลีย เลขที่สามสิบเก้าอีลูอองตัง